Envato. Envato. Envato.
สวัสดีครับขอต้อนรับผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่รายการสบสขอ talk รายการที่จะพาทุกท่านนะครับไปพูดไปคุยไป talk เกี่ยวกับงานด้านระบบบริการสุขภาพและระบบสุขภาพภาคประชาชนครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราอยู่กันที่งานรณรงค์วันสุขบัญญัติแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาสาสร้างสุขภาพรณรงค์เยาวชนไทยใช้สุขบัญญัติสกัด NCD บรรยากาศในงานจะเป็นอย่างไรนั้นนะพบกันได้ในรายการเลยครับเราจะมาสอบถามน้องๆแกนนำเยาวชนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการสกัด NCD นะครับโดยใช้สุขบัญญัติแห่งชาตินะครับในการดำเนินงานในสถานศึกษาว่ามีการดำเนินงานกันอย่างไรบ้างครับเชิญรับชมได้ในรายการครับ
ในวิทยาลัยของเรานะคะ ก็มีการส่งไปในโครงการของ ไอ พี อี ค่ะ ก็คือการทำจิตอาสาที่แม่ฮ่องสอนค่ะ ก็คือได้ลงพื้นที่แล้วก็ไปให้ความรู้แล้วก็สำรวจบนดอยนะคะ ว่าเขามีปัญหาอะไรบ้างแล้วก็ให้การพยาบาลเบื้องต้นไปค่ะ ในที่นี้ค่ะก็ยังมีการลงอนามัยโรงเรียนนะคะ ให้ความรู้กับนักเรียนนะคะ ในโรงเรียนค่ะว่าจะต้องดูแลตัวเองยังไง อย่างเช่นในเรื่องของฟันนะคะ ว่าฟันผุจะต้องดูแลยังไงบ้างค่ะ หรือโรคติดต่อเรื้อรังค่ะอย่างเช่นโควิด สิบเก้า ค่ะ จะต้องดูว่าเอ่อจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรค่ะ
ตอนนี้ทางโรงเรียนเรานะคะ ได้จัดการเอ่ออบรมเกี่ยวกับสุขภาพออกกำลังกาย ยุงลาย รณรงค์เรื่องบุหรี่ไฟฟ้า ประจำปีทุกปีเลยค่ะ เราจะตรวจสุขภาพเพื่อนๆในโรงเรียนทุกชั้นทุกปอเลยอะค่ะ รณรงค์เรื่องความสะอาดห้องน้ำแบ่งหน้าที่กันทำในแต่ละชั้นค่ะ
และเรายังมีการให้เพื่อนๆออกกำลังกายทุกเช้าค่ะ แล้วก็ให้ดื่มนมเป็นประจำค่ะ
ตอนนี้การดำเนินการของพวกเราทุกคนนะครับกำลังรวบรวมสมาชิกมาเสริมสร้างเพื่อให้เกิดความแข็งแกร่งขึ้นครับผมในแต่ละภาคครับคงต้องเริ่มที่อบรมกันก่อนนะครับแบบอบรมให้ความรู้แบบน้องๆกับผู้ใหญ่เยาวชนสมาชิกต่างๆครับผมแล้วจากนั้นก็ไปขั้นเดินรณรงค์ก่อน แล้วก็ค่อยปฏิบัติจริงๆครับผม
โรงเรียนของเรานะคะ ให้เด็กนักเรียนนะคะ ออกกำลังกายค่ะ ในด้านกีฬา เช่น ฟุตซอล แล้วก็เล่นบาสค่ะ
ต่อมานะคะ โรงเรียนเราจะมีการตรวจสุขภาพประจำปีในทุกๆปีค่ะ แล้วก็จะตรวจตั้งแต่ระดับชั้นม หนึ่ง ถึงม หก แล้วก็บุคลากรคุณครูในโรงเรียนทั้งหมดด้วยค่ะ แล้วก็จะมีการกินอาหารถูกสุขลักษณะครบห้าหมู่ในโรงอาหารค่ะ
ครับน้องๆเยาวชนนะครับนับเป็นพลังที่สำคัญนะครับในการที่จะขับเคลื่อนการดำเนินงานนะครับในการสกัด NCD ครับโดยใช้หลักสุขบัญญัติแห่งชาติเนี่ยนะครับในการที่จะดำเนินการรณรงค์ประชาสัมพันธ์นะครับสร้างกระแสนะปลุกกระแสในเรื่องของการทานอาหารรวมถึงการออกกำลังกายอย่างเหมาะสมนะครับมาร่วมกันนะครับในการสกัด NCD กันครับสำหรับวันนี้ผมสราวุธจบศรีพร้อมทีมงานครับต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับและพบกันใหม่ครับกับรายการสบสข talk ได้ในโอกาสครั้งต่อไปขอบคุณและสวัสดีครับ
Envato. Envato. Envato.